สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในรายการไรไฟ Channel และตอนนี้อยู่กันในช่วงไรไฟรีวิวนั่นเองนะครับนะ หลังจากที่ผมนั้นได้ทำคลิปเล่นเกม The Kimetsu no Yaiba The Hinokami Chronicles ไปแล้วเนี่ย วันนี้เราจะมารีวิวกันดีกว่านะครับนะ ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเล่นเกมของผมมาเพิ่งเข้ามาเห็น อ่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ ให้ไปหารับชมได้นะครับ คลิปเล่นเกมนี้นะครับนะ ที่ตัวไอด้านบนขวามือได้เลยนะครับนะ โอเค ผมจะมารีวิวไม่เยอะแล้วกันนะครับนะ ความรู้สึกหรือข้อดีข้อเสียของเกมนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็อาจจะพูดนิดๆหน่อยๆนะครับนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะ เอาข้อดีข้อเสียก่อนแล้วกันนะครับนะ ข้อดีของเกมนี้เนี่ยคือเกมนี้เนี่ยทำมา service แฟนๆ การ์ตูนเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะครับนะ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับนะที่เป็นคนชอบการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูร เป็นอย่างมากนะครับนะ ก็ ซื้อมาเล่นนะก็ไม่ผิดหวังนะครับนะไม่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 ผิดหวังกันเลยทีเดียว ทั้ง ตัวของเนื้อเรื่องที่ เดินตามการ์ตูนนะครับนะ เดินตามการ์ตูนในซีซั่นแรกจนถึง The Movie อ่ารถ รถไฟนิรันดร์นะครับนะ อ่าถึงตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงศึกรถไฟนิรันดร์นั่นเองนะครับนะ ซึ่ง ทำออกมาได้ ก็โอเคนะครับนะ ก็มี บางฉากบางตอนที่ตัดออกไปนะครับ เพื่อความกระชับของ เนื้อเรื่องในเกมแล้วมั้งนะน่าผมคิดอย่างนั้นนะ หรือไม่ก็เขาอาจจะ รู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาสร้างมาเพื่อแฟนๆนะสำหรับเกมนี้ เขาก็เลยแบบว่า เนื้อเรื่องเนี่ยก็คงจะไม่ได้เยอะ เป็นเน้นที่เกม gameplay มากกว่า โอเค ในส่วนของ gameplay ก็ใช้ได้ครับ ก็เป็นเอ่อ hack and slash นะครับนะ ในในแบบโซน story mode ก็เป็น hack and slash ที่เราเห็นกัน แต่ว่าพอเป็น มันจะมีโหมดอีกโหมดเป็นโหมดแบบ versus mode หรือว่าโหมดโหมดต่อสู้ครับ ต่อสู้แบบแบบแบ่งทีมกันต่อสู้อย่างเงี้ย ต่อสู้กับเอ่อ เอ ไอ ต่อสู้กับบอท หรือเราจะต่อสู้กับคน ที่เป็นออนไลน์ก็ได้หรือออฟไลน์ก็ได้นะครับนะ ก็ ทำออกมาได้ค่อนข้างกลางๆนะครับกลางๆไปถึงดีนะสำหรับโหมด versus ก็ มันเป็นก็ใช้ได้นะครับ ก็สนุกดีเวลาเล่นออนไลน์หรือว่าอะไรเงี้ย มันก็มันดีนะมันไปอีกแบบนะครับนะ ส่วน เพลงดนตรีอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะดึงออกมาจากในการ์ตูนเลยนะครับนะ มันก็เลยจะทำให้ตอนผมลงคลิปเนี่ย มันมีบางคลิปที่ผมแม่งต้องดูดเสียงออกนะครับ เพราะว่า ติดลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ลิขสิทธิ์แรงด้วยนะครับนะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เบาๆเลยอะลิขสิทธิ์เพลงนะ โอเคมาถึงข้อเสียกันบ้างนะครับนะ ข้อเสียก็อาจจะเป็นที่ มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ข้อเสียของเกมมันเป็นข้อเสียของตัวผมเองครับนะที่ คอมพิวเตอร์ของผมนั้นมันอาจจะเก่าไปสักนิดสำหรับการเล่นเกมนี้นะครับนะแต่ว่า คอมพิวเตอร์ไม่ได้แรงก็สามารถเล่นได้อย่างไหลลื่นนะครับนะแต่ผมอัดวิดีโอไปด้วยเนี่ยมันเลยทำให้ อาจจะมีภาพบางช่วงบางตอนที่มันกระตุกไปบ้างนะครับนะ ก็เป็นตัวตัวผมเองนี่แหละ <laughs> ข้อเสียอันเนี้ยนะครับนะแต่ว่าข้อเสียอย่างอื่นก็มีนะครับนะอย่างเช่นพวกแบบว่า อ่าการลำดับ เขาเรียกว่าลำดับคิว action อ่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับนะ บางทีก็ดูมั่วๆไปหน่อยนะสำหรับเกมนะมันก็เป็นเกมอ่ะผมก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับนะ แต่ก็อ่ะข้อเสียก็ประมาณนี้นะครับนะแล้วก็มีพวกแบบอ่า อาจจะอาจจะตัดส่วนสำคัญออกเยอะไปหน่อยนะครับนะเอออันนี้ข้อเสียเลยตัดส่วนสำคัญเยอะออกไปเยอะมากนะครับนะก็ เสียดายเหมือนกันเสียดายเหมือนกัน ขอวกกลับไปข้อดีอีกนิดนึงนะครับนะก็คือ มันจะมี ส่วนเสริมบางช่วงบางตอนเสริมมาด้วยนะครับนะ อย่างเช่นตอนคลิปล่าสุดของผมนะคลิปคลิปจบอะครับมันจะมีตอนท้ายตอนท้ายสุดเลยคือทันจิโร่ฝัน ฝันว่าได้สู้กับเรนโงคุ เอออะไรเงี้ยครับนะอันนั้นคืออันนั้นคือเสริมมานะครับนะทั้งในทั้งในอนิเมะทั้งในมังงะก็ไม่มีนะครับนะส่วนนี้ เอ๊ะหรือว่ามีกูจำไม่ได้ มีไม่มีไม่มีนะครับนะไม่มีถ้าถ้าเกิดมีก็มาเม้นบอกได้นะครับว่ามีหรือไม่มีแต่เท่าที่ผมจำได้ผมอ่านผมทั้งอ่านทั้งทั้งดูการ์ตูนนะครับแล้วก็ มันไม่มีนะฉากนั้นอ่ะอืมเท่าที่ผมจำได้ไม่มีนะ ในเกมก็เลยเสริมขึ้นมาครับก็อันนี้ก็โอเคนะครับนะ โอเคมามาก็ถึงที่ความรู้สึก หลังหลังเล่นเกมนี้ดีกว่าความรู้สึกนะ ความรู้สึกหลังเล่นเกมนี้ผมผมรู้สึกดีอยู่แล้วครับเพราะว่าผมเป็นแฟนการ์ตูนนะ ได้มาเล่นเกมได้มาคับตัวละครที่เราชอบอย่างเงี้ยมันก็ มันก็มีสีสันมีความสุขในการเล่นอยู่แล้วนะครับนะแต่ อ่าอาจจะไม่มีความสุขก็คือเรื่องของราราคาเนี่ยแหละครับแม่งแพงเหลือเกินนะครับนะ เอ่อ ถ้าสมมุติ ราคาสัก สักหลักพันต้นๆน่ะ สักพันสองพันสามอ่ะผมอาจจะยังไม่ ยังไม่เคืองเท่าสองพันสองร้อยนะครับนะ ผมยังไม่เคืองเท่าไหร่นะครับนะ ราคาค่อนข้างแพงทีเดียวนะสำหรับ เกมนี้นะครับนะแต่ว่าก็เข้าใจได้นะครับในยุคสมัยที่เกมออกมาในช่วงเนี้ยเกมช่วงนี้มันจะแพงเป็นพิเศษนะครับนะเพราะว่ามันมันยุคหลังแล้วอะแบบเกม Triple A อะแต่เกมนี้ก็ไม่ไม่ใช่ Triple A นะแต่ว่าเกมระดับนั้นน่ะมันก็ราคาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับนะ ในช่วงหลังเกมนี้ก็อ่ะเอาใจเขาเรียกเอาใจแฟนๆแต่ว่า ราคาอาจจะแพงไปนิดนึงนะครับนะ ก็ นี่ก็เป็น ผมอาจจะรู้สึกเสียใจนิดๆหน่อยๆนะครับนะตรงนี้นะสำหรับเรื่องราคา เอ่อ ทั้งในเรื่องของความสนุก ความสนุกในโหมด Versus เนี่ยผมว่าค่อนข้างจะสนุกนะครับนะ ในการที่ได้ได้ตีกับผู้เล่นคนอื่นอย่างเงี้ย แล้วแบบบางทีไอ้เหี้ยนั่นเขาแบบเขามี combo หรือเราเราแบบเราพลิกชนะเขาได้หรืออะไรเราถล่มเขาได้ อันนี้มันเป็นความสนุกความรู้สึกที่ที่สนุกอยู่แล้วนะครับในไอ้ไอ้เรื่องแบบนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดมีเพื่อนก็ชวนเพื่อนมาเล่นก็ได้นะครับแต่แต่ว่าผมมองดูแล้วเกมนี้อาจจะยืนระยะได้ไม่ยาวนะครับนะเอออาจจะยืนระยะได้ไม่ไม่นาน อาจจะสัก สามสี่ ปีสามอ่ะผมให้เยอะสุดสองปีนะครับนะสองปีก็อาจจะอาจจะปิดเซิร์ฟเวอร์เหมือนเหมือนเกมอะไรนะ Jump Force ที่เพิ่งปิดเซิร์ฟเวอร์ไปเมื่อไม่ไม่นานมานี้นะครับนะ ก็อย่างนั้นแหละครับ ผมคิดว่ามัน service แฟน แล้วก็ถ้าเกิดแฟนๆเขาเล่นมันเบื่อเมื่อไหร่อ่ะ เกมนี้มันก็จะค่อยๆหายไปเองตามกาลเวลานะครับนะ อืม ผมก็คิดอย่างนั้น แต่ถ้าอนาคตมันมี ดี แอล ซี มาเพิ่ม อ่า เพิ่มเนื้อเรื่อง คือการ์ตูน ถ้าเกิดการ์ตูนมันฉายซีซั่นสองจบในปี สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหม ถ้าซีซั่นสองมันฉายจบปุ๊บ มันอาจจะมี ดี แอล ซี มาขายเพิ่ม หรืออาจจะยัดเพิ่มเข้ามาเลย อย่างนี้ก็เกมมันอาจจะยังอยู่ได้อีกสัก สองสาม ปีอะไรประมาณนี้ครับนะ ก็ถ้าเกิดมี ดี แอล ซี มาจริงๆ ผมก็อาจจะอัดลงช่องเหมือนเดิมนะครับนะ ไม่หายไปไหนแน่นอนสำหรับเกมนี้นะครับนะ เพราะว่าแฟนการ์ตูนนะนะ แฟนการ์ตูน ก็นั่นแหละฮะ ก็พูดวกไปวนมานะ <laughs> โอเคนะ สุดท้ายแล้วกันดีกว่านะครับนะ ให้คะแนน ผมจะให้อนุญาตให้คะแนนเกมนี้นะครับนะ ผมให้คะแนนเกมนี้ไม่มากไม่น้อยแล้วกันนะครับนะ เพราะว่าในความเป็นแฟนการ์ตูน และพอมัน port ออกมาเป็นเกมเนี่ย มันอาจจะมันต้องมีการ drop ลงมาอยู่แล้วล่ะ ในส่วนของเนื้อเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยครับนะ ก็ผมให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด แล้วกัน เจ็ดจุดเจ็ด เต็มสิบ นะครับนะ สำหรับเกมนี้ก็ไม่ไม่มาก ไม่มากไม่น้อยนะครับนะ ก็กลางๆไปถึงดีนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะแนะนำก็แนะนำให้ทุกคนใครอยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ให้ซื้อตัวถูกสุดดีกว่านะครับนะ สำหรับผมแนะนำประมาณนี้นะครับนะ เพราะว่าให้ซื้อตัวที่ถูกที่สุดดีกว่า เพราะว่าตัวอย่างที่ผมเป็น Deluxe Edition นะครับ Deluxe Edition มันแค่เพิ่ม เพิ่มตัวละครอะไรวะ ไอ้ที่มันเป็น Academy อะครับ อืม เพิ่มตัวละครเหล่า Academy เข้ามา มันก็เลยมีราคาสูงเพิ่มขึ้น แต่ว่าผมคิดว่าก็ซื้อตัวธรรมดาก็ได้ อืม ไม่ต้องมาบ้าจี้ซื้อแพงสุดเหมือนผมหรอกครับ <laughs> นั่นเลยฮะ นั่นแหละครับก็ ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับนะ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ RineFineCH Channel ด้วยนะครับนะ ที่มาทำคลิปวันวันนี้คือเอาตรงๆก็ไม่รู้หาคอนเทนต์อะไรมาลงนะครับนะในวันศุกร์ ก็เลยอ่ะอย่างนี้ไปก่อนนะครับถือว่าเป็นเก็บตกเก็บตกเกมนี้แล้วกันนะครับนะก็ ดีใจจริงๆที่ได้ทำเกมนี้นะครับซีรีส์นี้ ก็สนุกดีนะครับนะก็ ทั้งเนื้อเรื่องทั้งอะไรก็แปลผิดแปลถูกนะครับนะทำสไตล์ผมอยู่แล้วนะครับนะ ก็ใครไม่เคยชมก็หาชมกันได้นะครับย้ำอีกสักรอบนะ โอเคสำหรับวันนี้ผมต้าไฟขอตัวลาไปก่อนนะครับนะพบกันใหม่วันจันทร์นะครับนะสำหรับชาวแนะนำอนิเมะ แต่วันพุธวันศุกร์เนี่ยก็ดูอีกทีนะครับนะว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับนะโอเคไปละเจอกันสวัสดีครับ
さよならありがとう声の限り。悲しみよりもっと大事なこと。去りゆく背中に伝えたくて。